สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Dr. Green อีกตามเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็จะมาแนะนำเป็นสินค้าของ Dr. Green นะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยก็ยอดนิยมไม่แพ้กันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นสายเกี่ยวกับการรักสุขภาพเลยนะคะ ใครที่ไม่มั่นใจนะคะในการรับประทานพวกผักผลไม้ในชีวิตประจำวันนะคะ กลัวว่าแบบสารตกค้างเนี่ยจะยังอยู่นะคะ แม้จะล้างไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ได้มีตัวนะคะ เป็นเคนนะคะ Vegetable Cleaner นะคะ ก็จะเป็นเครื่องล้างผักผลไม้ด้วยโอโซนนะคะ สามารถที่จะชำระล้างนะคะ สารตกค้างและสิ่งสกปรกเชื้อแบคทีเรียนะคะ ได้มากถึง 99.99% เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังมองหาอยู่นะคะ อยากได้เครื่องล้างผักผลไม้สักหนึ่งตัวนะคะ สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะ แล้วก็ปรึกษากับทาง Dr. Green ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่มาใหม่นะคะ แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ด้วยนะคะของเคนนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะใช้นะคะเป็นพวกล้างผักผลไม้ใช่ไหมคะ สามารถที่จะกำจัดนะคะ พวกยาฆ่าแมลงนะคะ หรือว่าสารเคมีนะคะ บนพื้นผิวของผักและผลไม้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะขจัดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ด้วยกระบวนการทำความสะอาดออกซิไดซ์สารเคมีที่ตกค้างนะคะ และทำให้บริสุทธิ์นะคะ ได้ประมาณ 15-30 นาทีนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตั้งค่านะคะ การล้างได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 15 นาทีนะคะ หรือว่า 30 นาทีนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ตัว KENT Vegetable Cleaner ตัวนี้นะคะ ยังมีเทคโนโลยีนะคะ การฆ่าเชื้อด้วยโอโซนนั่นเองนะคะ สามารถที่จะขจัดนะคะ พวกแบคทีเรียนะคะ ไวรัส และสารเคมีอื่นๆนะคะ นอกจากจะล้างผักและผลไม้ได้นะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าสามารถที่จะล้างเป็นพวกเนื้อสัตว์ได้ด้วยนะคะ หรือว่าพวกอาหารทะเลก็สามารถล้างได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มีการออกแบบนะคะ ดีไซน์มาได้อย่างสวยงาม สามารถที่จะตั้งบนพื้นผิวเรียบนะคะ หรือว่าวางไว้บนโต๊ะก็ได้นะคะ รูปร่างเนี่ยก็จะตามรูปภาพเลยนะคะ มีการออกแบบแบบพกพาไปไหนง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกทุกพื้นที่นะคะ ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อสามารถที่จะสั่งซื้อนะคะ ผ่านทางไลน์ Dr. Green ก็ได้นะคะ แอดไลน์มาได้ที่ @drgreen หรือจะโทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้ที่เบอร์ 0926382366 นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ 0926382229 นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป็นเครื่องล้างผักผลไม้ด้วยโอโซนนะคะ KENT Vegetable Cleaner ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ